แดงเหลือง
อ๋อ
ชมพูนี้
อ๋อมีสีสีขาวมีใช่ไหม
ขาวมีมีครีม
ขาว อ๋อค่ะ
สีครีมก็สวยนะเปิดมาเป็นเหมือนสีบอมเหลืองเหลืองเหลือง
อะไรคะ ลองลองเปิดให้ดูได้ไหมคะสีครีม
ได้ได้
อันนี้คู่เท่าไหร่คะคู่ละร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบครับผม
ถ้าซื้อสักสองสามคู่ลดเท่าไหร่คะ
ร้อยหกไปได้เลย
ร้อยหกสิบ
ใช่
อ๋อ
อ่า
อ๋อสวยเลย
สวยงาม
โอเคอืม
มันเหมือนเหลืองเลยล่ะ
อ่าใช่ใช่
แต่ถ้าสีเหลืองมันจะเหลืองจ๋าแบบนี้
ค่ะ ค่ะอ่ะอันนี้กำลังสวย เอาให้สามคู่ค่ะ
สีครีมหมดเลยนะ
ค่ะ
ได้
คู่ละร้อยหกสิบเนาะ
ครับ
ค่ะเอาผ้าสามสีให้ชุดหนึ่งค่ะเอา
กี่เมตรดีครับ
เดี๋ยวนะคะ
ตัวนี้โทษนะพี่ด้านนี้
เอาแค่ ค่ะ
สองเมตรหนึ่งเมตรสองเมตรเมตรครึ่ง
อันนี้หนึ่งเมตรอ่ะค่ะเอาแค่หนึ่งเมตรพอ ค่ะเอาสี สีส้มชมพู ส้ม เอาเอาเหลืองเนี้ยค่ะแล้วก็เอาชมพู
ครับเลือกเลยครับ
อ่าชมพู เหลือง แล้วก็เอาสีเอาสีเขียวดีกว่า
ได้นะครับ ได้ได้ได้ เล็กสีขาวไม่มีเล็กสุดจะเป็นตัวนี้
อ่าค่ะสีเหลือง
นี่ครับ ตาม
ค่ะ
ตาม
แต่ว่าเอาสีชมพูดี